สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของหินตะกอนนะคะ โดยครูศิวัชญาค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของหินอัคนีกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะได้เรียนรู้กับหินตะกอนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของหินตะกอนนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าตะกอนกันก่อนค่ะ ตะกอนคืออะไร ตะกอนก็คือเศษดินนะคะ เศษหินนะคะ เศษแร่ และก็อินทรีย์วัตถุนะคะ ที่ผุกร่อนสลายตัวนะคะ โดยวัสดุดังกล่าวนะคะ จะถูกกระแสน้ำนะคะ กระแสลมหรือธารน้ำแข็งนะคะ พัดพามาสะสมกันนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าตะกอนค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับหินตะกอนกันนะคะ หินตะกอนนะคะ หรือหินชั้นนะคะ คือหินที่ถูกแสงแดดนะคะ ลมฟ้าอากาศและน้ำนะคะ หรือถูกกระแทกแล้วแตกเป็นก้อนเล็กๆนะคะ หรือผุกร่อนเสื่อมสภาพลงนะคะ เศษหินที่ผุพังนะคะ ทั้งอนุภาคใหญ่และก็เล็กเนี่ย จะถูกพัดพาไปสะสมอัดด้วยกันเป็นชั้นๆนะคะ ก็จะเกิดความกดดันนะคะ และก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ จนกลับกลายเป็นหินตะกอนนะคะ กระบวนการเกิดหินตะกอนนะคะ 1นะคะ เกิดจากการกัดกร่อนชะล้างนะคะ พังทลาย แล้วก็การผุพังค่ะ 2นะคะ เกิดจากการพัดพาค่ะ 3นะคะ ก็คือเกิดจากการทับถมกันค่ะ แล้วก็4นะคะ ก็คือเกิดจากการอัดตัวกันนะคะ นี่คือกระบวนการเกิดหินตะกอนนะคะ เรามาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดหินตะกอนหรือหินชั้นกันนะคะ ปัจจัยแรกเลยนะคะ ก็คือการกร่อนค่ะ การกร่อนคืออะไร การกร่อนก็คือกระบวนการที่ทำให้สารเปลือกโลกหลุดนะคะ ละลายไปนะคะ หรือกร่อนไปนะคะ โดยมีการเคลื่อนที่กระจัดกระจายไปจากที่เดิมนะคะ โดยมีต้นเหตุนะคะ ต้นเหตุสำคัญเลยก็คือตัวการธรรมชาตินะคะ ซึ่งได้แก่ลมฟ้าอากาศนะคะ กระแสน้ำนะคะ ธารน้ำแข็งนะคะ หรือว่าการครูดถูภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของหินนะคะ หินตะกอนที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ปัจจัยต่อมานะคะ ก็คือการผุพังค่ะ การผุพังนะคะ ก็คือการที่หินผุพังทำลายลงด้วยกรรมวิธีต่างๆ จากลมฟ้าอากาศนะคะ สารละลายและรวมทั้งการกระทำของต้นไม้นะคะ พวกแบคทีเรียนะคะ ตลอดจนการแตกตัวทางกลศาสตร์นะคะ มีการเพิ่มอุณหภูมินะคะ แล้วก็ลดอุณหภูมิสลับกันไปมานะคะ จึงทำให้เกิดการผุพังเกิดขึ้นนะคะ และก็ทำให้เกิดเป็นลักษณะของหินนะคะ นี่คือตัวอย่างของหินที่เกิดจากการผุพังนะคะ ปัจจัยที่2นะคะคือการพัดพาค่ะการพัดพาหมายถึงการเคลื่อนที่ของมวลหินนะคะดินทรายนะคะโดยกระแสน้ำนะคะกระแสลมหรือธารน้ำแข็งนะคะภายใต้แรงดึงดูดของโลกนะคะอนุภาคขนาดเล็กจะถูกพัดพาให้เคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่าอนุภาคขนาดใหญ่นะคะนี่นะคะคือรูปภาพนะคะที่แสดงทิศทางการพัดพานะคะการพัดพาของตะกอนนะคะด้วยกระแสน้ำนะคะ ปัจจัยที่3นะคะคือการทับถมค่ะการทับถมเกิดขึ้นเมื่อตัวกลางนะคะซึ่งทำให้เกิดการพัดพาเช่นกระแสน้ำกระแสลมนะคะหรือว่าธารน้ำแข็งนะคะอ่อนกำลังลงนะคะแล้วก็ยุติตัวลงนะคะก่อนที่จะถูกพัดพาแล้วก็สะสมตัวทับถมกันนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอุณหภูมินะคะความกดดันนะคะเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะและเกิดการตกผลึกเกิดขึ้นนะคะหินตะกอนนะคะที่อยู่ชั้นล่างจะมีความหนาแน่นสูงนะคะและมีเนื้อละเอียดกว่าชั้นบนนะคะเนื่องจากแรงกดดันนะคะซึ่งเกิดขึ้นจากน้ำหนักตัวนะคะแล้วก็ทับถมกันเป็นชั้นๆค่ะ ปัจจัยที่4นะคะคือการอัดตัวกันค่ะการอัดตัวกันหรือการกลับคืนเป็นหินนะคะเมื่อเศษตะกอนทับถมกันนะคะจะเกิดโพรงประมาณ 20-40% ของเนื้อตะกอนนะคะน้ำจะพาสารละลายนะคะเข้ามาแทนที่อากาศในโพรงค่ะเมื่อเกิดการทับถมกันนะคะจะมีน้ำหนักมากขึ้น เนื้อตะกอนจะถูกทำให้เรียงชิดติดกันนะคะทำให้โพรงมีขนาดเล็กลงนะคะจนน้ำที่เคยมีอยู่นะคะจะถูกขับไล่ออกไปนะคะสารที่ตกค้างอยู่นะคะก็จะทำหน้าที่เป็นซีเมนต์นะคะเชื่อมตะกอนเข้าด้วยกันนะคะกลับเป็นหินอีกครั้งนะคะนะคะนี่คือรูปนะคะรูปแสดงขั้นตอนนะคะแสดงขั้นตอนการอัดตัวกันของหินนะคะ ชนิดของหินตะกอนนะคะชนิดแรกนะคะก็คือหินกรวดมนค่ะหินกรวดมนเกิดจากตะกอนที่เป็นกรวดนะคะเนื้อหินประกอบไปด้วยเศษหินขนาดใหญ่นะคะมีลักษณะกลมมนค่ะเพราะถูกขัดสีจากการพัดพานะคะวัตถุเชื่อมประสานนะคะก็คือซิลิก้าเหล็กนะคะเหล็กออกไซด์นะคะแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะประโยชน์นะคะก็คือใช้ในเรื่องของการโรยถนนเข้าบ้านนะคะใช้ในการก่อสร้างนะคะจะพบมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกจังหวัดนะคะแล้วก็บางแห่งทางภาคใต้นะคะนั่นก็คือรูปนะคะรูปตัวอย่างของหินกรวดมนนะคะ ชนิดที่2นะคะหินปูนหินปูนเกิดจากการทับถมของอินทรีย์วัตถุนะคะหรือซากพืชซากสัตว์นะคะวัตถุเชื่อมประสานนะคะคือแร่แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะหรือแร่แคลไซต์นะคะประโยชน์นะคะใช้ทำเป็นปูนซีเมนต์นะคะแล้วก็ใช้ในงานก่อสร้างนะคะจะพบมากแถบจังหวัดสระบุรีนะคะกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะพังงานะคะแล้วก็ชุมพรนะคะอันนี้ก็คือรูปนะคะรูปตัวอย่างของหินปูนนะคะ ชนิดที่3ค่ะ หินดินดานค่ะ หินดินดานเกิดจากดินเหนียวนะคะ และโคลนทับถมกันนะคะ เนื้อละเอียดนะคะ กระเทาะหลุดเป็นแผ่นได้ง่ายนะคะ หินดินดานนะคะ จะไม่มีวัตถุเชื่อมประสานนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของหินดินดานนะคะ เราจะนำไปทำเป็นปูนซีเมนต์นะคะ ปูทางเดินนะคะ จะพบมากที่จังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็จังหวัดเลยนะคะ อันนี้ก็คือรูปนะคะ รูปตัวอย่างหินดินดานนะคะ ชนิดที่4นะคะ หินทรายค่ะ หินทรายเกิดจากตะกอนของทรายนะคะ เมื่อมองดูนะคะ จะเห็นเป็นเนื้อทรายล้วนนะคะ มีความแข็งนะคะ สามารถขูดขีดเหล็กนะคะ เป็นรอยได้นะคะ วัตถุเชื่อมประสานนะคะ ก็คือซิลิก้าเหล็กออกไซด์นะคะ แล้วก็แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ประโยชน์นะคะ ใช้ทำหินลับมีดนะคะ ใช้แกะสลักนะคะ ใช้ในงานก่อสร้างนะคะ ก็จะพบมากในจังหวัดราชบุรีนะคะ เพชรบุรีนะคะ กาญจนบุรีนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างหินทรายนะคะ ชนิดที่5นะคะ หินศิลาค่ะ หินศิลาเกิดจากการยุบสลายตัวของหินอัคนีนะคะ เนื้อหินประกอบด้วยตะกอนนะคะ เป็นเม็ดสีน้ำตาลดำแดงนะคะ เนื้อหินเนี่ยเนื้อมันจะหยาบนะคะ ขรุขระนะคะ วัตถุเชื่อมประสานนะคะ ก็คือเหล็กออกไซด์ค่ะ อลูมิเนียมออกไซด์นะคะ ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ก็จะใช้ในการทำกำแพงค่ะ ปูทางเดิน รองพื้นถนนนะคะ จะพบมากที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็บุรีรัมย์ค่ะ นี่นะคะก็คือตัวอย่างของหินศิลานะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับกระบวนการเกิดหินตะกอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมคะ ถ้ายังไงนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนไปศึกษาใบความรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ทำใบงานด้วยนะคะ ยังไงก็สัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ